นี่ไงที่ป้าซื้อขนมสาลี่มาให้ยาย่าไง ป้ากินป่ะ
เอาเจ๊ก็ทานดิคะ
เนี่ยอร่อยนะ ย่ากินให้หิวยังไม่กินข้าวเลยป้า แต่ป้าจะกินไหมล่ะ นี่ไง
เจ๊เจ๊ก็ทานไปก่อนเลยใช่ปะ
กินด้วยกันดิ ป้ากินด้วยกัน นี่
อ่ะเจ๊
เนี่ยนี่อ่ะป้าอันนี้เออกินด้วยกันนะเออเออ
ขอบคุณเจ๊เขาเจ๊ทำให้
เออเออเออกิน
ดีงามเลย
อืม อืมอืม
นี่มีนี่
อร่อย อร่อยปะอร่อยปะอร่อยเนอะ
อืมอืม
อืม
ไม่ได้ถ่ายเลยไม่รู้จะถ่ายยังไง
อืม โอ้โหมันฝืดคออืม ป้า
อืม
ป้าฝืดคอไหม เหรอป้าฝืดคอไหม อือหือ อืมอืมอืม
อืม
อืมอืมอืม อืมอืมตบหลังแล้ว
ติดตบหลังหน่อยติดคอ
เฮ้ยป้า ป้าติดคอเหรอป้า
ตบหลังหน่อย
อืม
ป้าผมไปเอาน้ำมาให้นะป้าป้าป้า
ป้า
ตบหลังเขาหน่อยติดคอ เอาเอาก้มมาสิก้มมา
ไม่ไกลกะ
ตบหลังเขาหน่อยติดคอ เออ
มาเจ๊
ป้าโอ้ป้าติดคอ
เดี๋ยวรีบยกเข้าไปเดี๋ยวอ้วกอ้วกใส่
โอ้ยหลานมายังเอาไปอาบน้ำมันหน่อยหูติดคอ
ป้าป้าป้าเอาน้ำมาแล้ว
เอาน้ำให้เจ๊ก็ทาน
หูก็โอ้ยโอ้ยป้า
เออนะเจ๊ทา
อืมเจ๊ดื่มไปเจ๊ดื่มเข้าไป
โอ้โห
อืม
อืม
ได้
อันนี้จริง
เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน
อันนี้จริง จริงจริง
ไม่ติดคอเหรอ
ป้าติดคอไหม
อืม อืม
ได้ไปอาบน้ำให้ด้วยป้าเอาไหม เอาไหม
ไม่ตาย
ก็มีแล้วมี
ขอถ่ายรูปก่อนจะกลับบ้านแล้วมา
ในนี้ของย่าไง
โอ้
มา
นะ
จะจะถ่ายรูปก็ถ่ายมาเลย
ป้าป้าถ่ายได้เลยป้า
มานั่งคู่มานั่งคู่
เอา
มามาเจ๊มานั่งนี่
ต้องมา
โอ้ติดคอ
เขากลับบ้านกันหมดแล้วตัวเองไม่ไปบ้างเหรอ
มาที่มาที่ มาที่นั่งนั่งคู่ก็ได้อ่ะ อ่ะเขาไม่ว่าหรอก
อืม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  อ่ะ
กอดเลยก็ได้เขาไม่ว่า
นี่ติดจริงๆนะ
กอดเลย
ไม่ต้องทำท่าอย่างนี้แล้วนะ
จริงนะพวกเนี้ยสาลี่
แฟนคลับแฟนคลับ
เปิดคออยู่
กลับแล้วนะหนูกลับแล้ว
ครับโชคดีครับ
ทางปลอดภัยนะป้าจ้าเดินทางปลอดภัยป้าโชคดีนะจ๊ะ
เดินทางปลอดภัยครับ โชคดีนะป้านะ
ขอบคุณมากนะทุกสิ่งทุกอย่าง
รักษาเนื้อรักษาตัวนะ
จ้าจ้าขอบคุณมากครับป้า
ดูแลตัวเองดีนะ
คนพูดนี่แหละ
กลับแล้วลูก
เอาใครกลับอ่ะ
ครับโชคดี
ยาย
อ๋อนึกว่ายายคนนี้กลับ
อ๋อ
อ๋อยายกลับอ๋อยายเดินทางปลอดภัยครับ
ไม่ใช่ยายยายไม่กลับเออ
ไปป่ะ
ชีวิตดั้งเดิมรัตนาขอเลย
คนนี้ยังอยู่ป้านั่งนี่นั่งนี่เดี๋ยวนะเท้าเออนั่งนี่
นึกว่ายายคนนี้กลับ
เออไอไหมไอไหมอ่ะ
เราก็หลงดีใจนะ
อ่ะ
วันนี้จะปิดบ้านเลี้ยง
ขอบคุณเจ๊นะ
ป้ากินหมดแล้วไหมไม่กิน
เลย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
หมดแล้วเหรอหมดแล้วเหรอ อร่อยอ่ะ
ขอครึ่ง
แต่มันนิ่มนะอร่อยอ่ะ
ขอครึ่ง
ฮะ
ครึ่ง
นี่ขอเจ๊ก็สิ
โอ้โหเป็นไง
เออ
จะจะนิสัยจะจะเอานิสัยเด็กๆมาใช้
นี่ไม่ใช่ชีวิตจริงเลยค่ะ
ขอครึ่งหนึ่งไงบอกขอเจ๊ดิรีบเอาอันที่อยู่เนี่ยใส่ปากเลย
อืม
เจ๊เป็นคนดีนะ
อืม อืมป้า ป้าติดคอแล้ว
โอ้ยนี่
ป้า ติดคออีกแล้วเหรอ
นี่ นี่ป้าจ๋านี่บอกเขาเลยอย่าแดกเลย แดกอีกอันก็ติดคอบอก
เจ๊ เขาพูดกับคนดูดิ
ป้า ป้า น้ำ
เอา
เอาน้ำ
น้
โอ้โห
ดื่มน้ำดื่มน้ำ
ำน้ำน้ำน้ำ
นี่
อืม
บอกเขาสิป้าจ๋าบอกทีหลังอย่าแดกติดคอ
อืม
โอ้สอนอย่างนี้เลย
อืม
คนนี้ก็อย่าแดก
ไอ้มันติดคอบ่อยบอกเขาเลยมันอันตรายเนี่ยไม่ดี
อืมคนเป็นคนใจเขากินกันง่ายวะแต่ความจริงนะเนี่ยพูดถึงถ้าไม่มีน้ำกินเนี่ยจริงๆนะเพราะมันมันฝืดคอไง
ไม่ติดคอเหรอ ติดคอไหม
ไม่ติด
เฮ้ยป้าไม่ติดว่ะโอ้ป้าเยี่ยมอ่ะแล้วติดคอจริงเนี่ย คือมันกลืนไม่ลงไงมันมันแน่นมันนี่ไงเฮ้ยเดี๋ยวป้าไม่ติดคอเลยป้าอาบน้ำไหม
บอกดิ
อาบน้ำไหมอาบน้ำหยิบน้ำให้ยายเนี่ย
เดี๋ยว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 ดูนี่นะ
บอกเขาเลยเจ๊เจ๊
อืมติดคอจริงว่ะ
บอกเลยเจ๊เจ๊เลิกแดกเถอะแดกแล้วติด
อืม
โอ้ย
คอ
ดูดิป้าดูดิทำไมเขาว่าอย่างเงี้ย
ไปพูดกับเขาอย่างนั้น
เป็นห่วงเขาไง
แต่เดี๋ยวก็ตายโดยอัตโนมัติ
อ่ะ ยายเอาเอาเอาน้ำให้แล้ว
เป็นห่วงเขาไงบอกเขาไป
มา ขอบคุณค่ะ
ป้าดูดิเขาว่าย่าดูดิแดกเดือกดูดิพูดจาไม่เพราะเนาะเออบอก
หยุดได้เลยค่ะ
เป็นห่วงบอกเขาว่าถ้ากินแล้ว
ที่เรากินให้ดี
ไม่ต้องมาพูดหรอกไม่ใช่ชีวิตจริงอ่ะ
ติด ก็เห็นเขากินติดคอบ่อยบอกเขาว่าเนาะเจ๊เจ๊
อืม อืมไม่
ไม่ต้องมาแต่งเรื่องนะ
ไม่ต้อง ต้องบอกให้บอกเฉยๆว่าเจ๊เจ๊ไม่ต้องแดกนะติดคออ่ะ
เออ ดูดิน่ะเรากินกินติดคอจะจะสงสารเราไม่มีเลยนะป้าเนาะป้ายังมีน้ำใจเนี่ยให้หลานไปเอาน้ำให้โกไม่มีน้ำใจเลยอ่ะป้าดูดิ
เออ
ไม่พูดอะไรแล้วเดี๋ยวความจริงก็เกิด
เออ
อ่ะอ่ะ
ขึ้น
อ่ะงั้นแดกต่อเถอะ
ไอ้สัตว์
สองบอกเจ๊เขา
เอ้ยมาชี้อย่างนี้นะ
เออทำไมพูดอย่างนี้อ่ะ
พระรู้นะมนุษย์คนไหนเป็นยังไงกำลังจับแช่
เนี่ยแสดงสาวสาว
โอ้โหฝืดคอจริงๆอ่ะ
สาวสาวหวงสาวสาวหวงกินมากเลยนะ
ถ้าไม่มีน้ำกินนะ ยังย่าชมเลยว่าป้ารัตนาสุดยอดเลย เราน่ะป้าเองกินมันมันยังติดคอไงเพราะมันยังแบบต้องมีน้ำตามแกยังไม่มีกินน้ำตามเลยอ่ะใช้ได้เลยอ่ะ
ก็บอก ก็บอกให้บอกไม่บอกให้เขาบอกเขาว่าเจ๊ไม่ต้องไม่ต้องแดกนะแดกแล้วติด
เออ ป้านั่งนี่นั่งนี่นั่งเรียบร้อย
เจ๊เจ๊
คอ บอกเขา
ดูดิแกกินไม่ติดคอเลยอ่ะ
พูดเขาฟังสิ
เออแต่เรากินติดคอเฮ้ยแต่แกไม่ติดคออ่ะ
บอกเขาว่าเจ๊ไม่ต้องแดกนะติดคอ
เออ ดูดิดูดูดูเขาพูดดิ
มาเจ๊ดูเขาพูดน่ะ
ทำไมไม่พูดกับเราไม่เพราะเลยอ่ะ
เดี๋ยวความจริงบ้านกูก็เกิดขึ้น
เออมาว่าแดกเดิก
จะกินไหม จะกินไหมที่มือ
เจ๊ดูพอตักกัน
อันนี้ยังติด เออดูดิมาพูดแดกเดือกอะไรอ่ะนะป้าเนาะ ป้าไม่ติดคอเลยมาป้าเยี่ยมว่ะ
ติดคอไหม
ย่าติดจริงนะเนี่ย
ฮะ ติดคอติดอะไรฝืดคอไหม
ไม่ติดไม่มีฝืดคอเลย
มึงพูดถึงตัวมึงเองเนี่ยเดี๋ยวก็ตายไง
ไม่ป้าจ๋าฝืดคอบ้างไหม
เออ
ไม่ต้องถาม
อ๋อขอแค่ให้ได้กินเนี่ยฝืดคอกูก็จะกลืน
อืม แต่แกกินไม่ไม่ติดคอเฮ้ยเราติดคอว่ะ
ไม่ติดคนอย่างนี้ไม่ติด
มัน
เอาโก
คอ
พูด
ลองกินดูเดี๋ยวไม่เชื่อถ้าไม่มีน้ำกินอ่ะ
สารพัดชนิดนะ
กลับก่อนนะคะ
จ้า
พร้อมแล้ว
เอาเออพร้อมกันมาแล้วกันเนาะง่ายดีจ้า
มา
จ้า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 เดินทางปลอดภัยจ้า
ดีครับคุณป้าสวัสดีครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับไอดอลเลยไอดอลเลย
จ้าจ้า
ครับ
แข็งแรงอยู่แล้วจ้า
ครับโอเคเดินทางปลอดภัยนะครับ
คนนี้ตายยากจะหนังเหนียวจ้า
โชค
ชีวิตที่
อุ้ย
ดีนะ
แท้จริงศักนินรัตดาวัฒนาดาในมาโนรัตนาวัฒนาใสลุง
เออ
เห็นเห็นคนเยอะไม่ได้
อืมโทษสถาน
แต่
เออ
เออ
สวัสดีครับ
เอามาแล้วเอาสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
จะสวดให้ทุกคนนะ
แล้วเวลาเท่าไหร่นะเวลาเท่าไหร่นะ
หก
หกเหรอเนี่ยต่อเลยอ่ะจะต่อได้ไหม
สวัสดีครับ
ต่อไปเลยก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปตัดทีเดียวก็ได้น้องลีเนี่ยมาแล้ว
โชคดีนะ เดินทางปลอดภัยนะ แล้วไม่ต้องมาอีกแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพึ่งนะ
มึงไม่ต้องมา
อ่าแจง จะพึ่งนั่งตรงนู้นเดี๋ยวป้าจะลองดูดิว่าเขาจะนั่งได้ไหม
คนบ้านใต้รู้เรื่องเยอะเลย
ฮะ
นั่งนั่งนั่งตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ เออเดี๋ยวป้าจะดูที่ว่าเขาจ้าเจ้าดีค่ะดีดีค่ะดีค่ะ
เอามาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
มาแล้ว
คนที่เรารอ
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวว่าจะไปเย็บ
คอยมาแล้ว
เดี๋ยวรออีกคลิปหนึ่งก่อน
ผ้า
คนที่เออ
เอาอันนี้เสร็จ
อืม
ที่ของพี่สายอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนั่งรอก่อนแป๊บนึง
อีกนาทีกว่า
คนคนที่เรารอคอยตอนนี้
อืมจะดูว่าเขาจะจำมันอะไรได้ไหมจะจำได้ไหมเหมือนนี้เพราะว่าไม่ได้มานานแล้วตั้งแต่
คนที่โกต๋องพูดถึงเมื่อเช้าเนี่ย
ตั้งแต่ปีใหม่นะคะตั้งแต่ปีใหม่แล้วก็มันยังไม่มาอีกเลยนะ
มาแล้ว คนที่เรารอคอยมาแล้ว
มาแล้วดูว่าเขาจะจำได้ไหมเขาเจอแค่ปีใหม่สุดท้ายแค่ปีใหม่แล้วก็มานี่ยัง
เฮ้ยแต่ไม่รู้เฮ้ย <coughs> ผมไม่รู้เขาจะมานะ อืม เพิ่งเพิ่งพูดถึงเมื่อเมื่อสักพักนี่เอง
ยังยังนะเดี๋ยวบังไว้ก่อน
เพิ่งพูดถึงเมื่อสักพักนี่เอง
ใช่นะ
เนี่ยมาแล้ว
เนี่ย
คนที่คน
โอ้ป้าเก่งมากเลยป้ากินไม่ติดคอย่าติดคอจริงๆนะเนี่ย
คน คนที่เธอ
เจ๊ทานน้ำ
ถ้าถ้า
คนที่เธอรอคอยมาแล้ว
ยัง
ทำแล้วนี่ไงนี่นี่นี่
โอ
นี่คน
น้ำเนี่ยเนี่ย
เคโอเค
คนที่เธอรอคอยมาแล้ว
ย่าลองกินดู
เอาเจ๊ทานไปเลยค่ะ
จ้ะย่าลองกินดูฝืดคอจริงๆนะอ่า
จ้าจ้าจ้า
คนคนที่เธอรอคอยมาแล้ว
สาลี่เนี่ยถ้า ถ้าคนกินไม่เป็นหรือยังไงคือว่ากินป้าก็กินแบบน่าจะรีบนะใส่ใส่ปากมันแน่นนะถ้าเราไม่มีน้ำกินเฮ้ยแต่ป้านานๆลองให้แกกินดูแกไม่มีอาการอะไรเลยแกบอกธรรมดางงมากเลยแต่ป้าย่าต้อง
ไม่มี โอ้ไม่มี
มึงยิ้มไปเถอะชีวิตจริงกูก็จะเกิดขึ้น
กินน้ำน้ำต่อเอ่อ
แล้วทำไมยิ้มไม่ได้อะ
ให้ลงคอไว้มันติดคออ่ะ
เฮ้ยป้าป้าพูดกับเราอย่างนี้เลย
คนพูดคนเขาพูดก็พูดไปตองตองยิ้มไม่เกี่ยวอะไรอะ
ติดคออ่ะ
ศักนินรัตดาวัฒนาดานายมาโนรัตนาวัฒนาใสลุก
เนี่ย ป้าทำไมโกตงเขาชอบพูดว่าเราอ่ะทำไมเขาพูดพูดชอบว่าเราอ่ะป้า
เออ
เจ๊เขายังพูดรู้เรื่องนะหูอย่างเงี้ย
ก็บอกเขาบอกเขาว่า
เออ ทำไมมันก็พูดว่าเราอ่ะ
บอกเขาไปเลยเจ๊จ๋าไม่ต้องแดกกันนะที่หลังอะติดคอ
เออ เนี่ยดูสิดูเนี่ยเรากินเนี่ยเรากินติดคอเขายังห่วงใยให้หลานไปเอาน้ำแล้วคุณคุณยังไงเนี่ยคุณไม่ติดไม่ห่วงใย
เจ๊ดูมันสอนเราเนี่ย
บอกเขาบอกว่าเจ๊
ฉันเลยเหรอ
ไอ้นี่ไปแดกขี้ปะ
บอกว่าเจ๊ที่หลังไม่ต้องแดกนะติดคอ
เนี่ยดูดิเขาพูดแดกเลยของเราอ่ะป้า
เตือนเขา
มึงพูดอย่างนี้ในบ้านนะพระสงฆ์ก็รู้เดี๋ยวคนก็จะมายิงมึง
ดูดิ ทำไมเขาพูดอย่างนี้วะ
เนี่ยเกิด
โดยอัตโนมัติ
เออ
เกิดอยากพูดเพราะขึ้นมาดูดิ
แต่ป้าเนี่ยกินไม่ติดคอให้แปลก เอฟ ซี แต่ป้าย่าฝืดคอจะตามน้ำอ่ะแต่แกกินแกบอกไม่เป็นไรไม่ติดคอให้หลานไปเอาน้ำให้แกกิน เลยยังงงเลยเออ
เดี๋ยวชีวิตจริงก็เกิด
อ่ะแล้วนี่เขามาหาใครเนี่ย
เออมึงไล่ถามเขาอย่างนี้นะ
เออเนี่ยไม่ไม่ไม่ค่ะ
ปากไม่ดี
ไม่ได้ถามป้าจ๋าเลย
ป้า ป้าจำได้ไหมอาจารย์หมอเอ่อหมอปลาบอกป้าว่าไงให้นั่งตรงเนี้ยให้คอยรับแขกเวลาแขกมาให้เขา
เออ
ถ้ามาหาหมอปลาเนี่ยให้นั่งคอยก่อนป้าจำได้ไหมเออให้นั่งคอยก่อนแล้วเดี๋ยวหมอปลาเอ่อไปไปไล่กลับมาเดี๋ยวเดี๋ยวก็ค่อยเข้าไปหาหมอปลาให้ป้าพูดแค่นี้ใช่ป่ะ
อ่า ดูซิว่าเขาจะจำได้ไหม
เออ
ชีวิตจริงนะ
ได้ยังโอเคยังอ่ะอย่าลืมกดไลค์แชร์ช่องหมอปลาเป็นมิตรนะใครใครสมัครแล้วจะมีดาวขึ้น
คุณพ่อสถานคุณแม่ใส่ ศักดินเจรัตดาเจวัฒนาพิรันไดมาโนรัตนาวัฒนา
คุณไหนสมัครแม่จริงขวามือตัวเองสามารถกดเลือกสติ๊กเกอร์ได้อีโมจิเกินสามตัวนะจ๊ะหนึ่งสองพออย่าสามห้าอย่ากดรัวนะถ้ากดรัวเดี๋ยวโดนปิดกั้นช่องเดี๋ยวป้าขอ ลงคลิปแค่นี้ก่อนเดี๋ยวรอติดตามอีกหนึ่งช็อตนะจ๊ะติดตามเลย
บอกคลิปหน้ามีเซอร์ไพรส์
เออคลิปหน้ามีมีเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์อ่ะป้าบ๊ายบาย เอฟ ซี ก่อนเร็วบ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย